หวยลาวงวดล่าสุดออกแล้วนะครับ เรามาตรวจหวยลาวงวดประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาดูกันนะครับว่าหวยลาวงวดนี้ออกเลขไหนกันบ้าง เราไปตรวจทุกรางวัลพร้อมๆกันเลยครับ เรามาตรวจหวยลาวงวดวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ เริ่มกันที่เลขห้าตัวกันก่อน เลขห้าตัวคือเลข ห้าเก้าสามสามหก ฟังอีกครั้งนะครับ ห้าเก้าสามสามหก เลขสี่ตัวคือเลข เก้าสามสามหก ฟังอีกครั้งนะครับ เก้าสามสามหก เลขสามตัวคือเลข สามสามหก ฟังอีกครั้งนะครับ สามสามหก เลขสองตัวคือเลข สามหก ฟังอีกครั้งนะครับ สามหก เลขหนึ่งตัวคือเลข หก ฟังอีกครั้งนะครับ หก เลขล่างคือเลข ห้าเก้า ฟังอีกครั้งนะครับ ห้าเก้า ต่อไปเรามาทวนตรวจหวยลาวงวดประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันอีกรอบนะครับ เลขห้าตัวคือเลข ห้าเก้าสามสามหก เลขสี่ตัวคือเลข เก้าสามสามหก เลขสามตัวคือเลข สามสามหก เลขสองตัวคือเลข สามหก เลขหนึ่งตัวคือเลข หก และเลขล่างคือเลข ห้าเก้า ทั้งหมดนี้ก็เป็นการตรวจหวยลาวงวดนี้สำหรับหวยลาวงวดถัดๆไป เราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe ที่ช่องของเราได้นะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ